ครับพบกันนั้นจากช่อง Wongautocar เช่นเคยนะครับ มากันแล้วสำหรับ BMW iX1 แต่ครั้งนี้ BMW ประเทศไทยนะครับนำที่เป็นรหัส L มาก็คือ E20 L L ก็คือตัวฐานล้อยาวหรือ Long Wheelbase นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดของตัวรถแล้วก็อยากจะแนะนำว่ารถ 1 คันในราคาสัก 2.4 ล้านนะครับ กับ range ระยะทางที่เราสามารถวิ่งได้ตามมาตรฐาน WLTP เนี่ยก็ตีไว้สักประมาณ 400 โล จะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันได้เลย
มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ ออสซี่ ซัสเพนชั่น
พามาดูมิติของตัวรถนะครับผม BMW iX หรือเราเรียกสั้นๆว่า iX1L ก็ได้นะครับ ความยาว 4,616 มิลลิเมตรนะครับ ความกว้าง 1,845 มิลลิเมตร ความสูง 1,617 มิลลิเมตร แล้วก็ที่เด่นของคันนี้เลยคือระยะฐานล้อครับ 2,802 มิลลิเมตรนั่นเองครับ ดีไซน์ทางด้านหน้ารถเนี่ยดูดุดันครับ มีมิติแล้วก็ยังคงแฝงความเป็น BMW ไว้แบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าอาจจะดูทึบแต่ว่าเขาเล่นลวดลายให้มันมีมิติกระจายออกมาแบบนี้สวยนะมันไม่ใช่แบบเรียบเนียนไปเลยนะครับ จะเป็นแบบนูนๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวระบบ ADAS ของเขานะครับ ที่เขาฝังไว้ทำงานควบคู่กับตัวกล้อง360องศา แล้วก็ตัวกล้องทางด้านบนนั่นเอง เกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆนานาที่ BMW มีมาให้รวมทั้งพวก ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะฮะโลโก้ BMW สีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์ 1 จุด 2 จุด 3 จุด เยอะอยู่แล้วฝั่งละ 3 รวมเป็น 6 นะครับ แล้วก็ grille ทางด้านล่างเขาทำมาเป็นแบบเหมือนช่องตะแกรงดูซิ่งๆนะแล้วทำมาเป็นดำ gloss แบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้า BMW LED นะครับที่เปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นไฟ ที่เป็น L คว่ำแบบนี้2ชิ้นซ้อนกันกระพริบกันกับไฟเลี้ยวแล้วก็ตามจังหวะนะครับมันจะแบบเหมือน dim อ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะครับจะแยกเป็นตัวโคมเมเตอร์1ลูกแล้วก็2ลูก ที่สำคัญครับเพื่อนๆเห็นทางด้านในไหมมีไฟ cornering light ให้ด้วยนะเนี่ยผมชอบมากๆช่อง Air Curtain ข้างล่างของเขานะครับที่ดูดอากาศเข้าไปอย่างซุ้มล้อเพื่อระบายอากาศนั่นเองเป็นชุดแต่ง M Sport นะครับเพื่อนๆจะสังเกต ลายล้อจากตรงนี้นั่นเองครับเป็นสี โครเมียมตัดกับสีเทา metallic นะ สวยมากๆครับ ตัวนี้ได้ยางเป็น Conti นะครับ 245/45 R19 ทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเนี่ยคือ sizing เดียวกันเลย แล้วก็คันนี้เป็นการขับเคลื่อนแบบล้อหน้านั่นเองครับ ส่วนแรงม้าแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิด 255 นิวตันเมตร 0 100 เขาเคลมไว้ว่าสักประมาณ 8.6 วินาทีนะครับแล้วก็ top speed เนี่ย 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โลโก้ M Sport กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มีตัดสีดำ gloss ตรงนี้มีไฟเลี้ยวให้กล้อง360องศา แล้วก็เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม เป็นไฟ Welcome Light ครับ ที่เป็นโลโก้ M นะ เห็นไหม เท่ไหมโอ้เท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็เขามีตัวที่ นี่ Blind Spot นะครับ ที่เขาทำกันพวก Exit Safety Exit Warning นะครับผมแล้วก็เตือนต่างๆนานาของตัวรถนั่นเองครับ มือจับตู้ Comfort Key นะครับ ก็ touch แล้วก็ล้วงปลดล็อกนะฮะที่เราสามารถใช้ควบคู่กับตัว Digital Key Plus ได้ด้วยนะครับ เราสามารถส่ง Driver Profile ให้สามารถแบบเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องพกตัว กุญแจนะครับ เราเพียงแค่ใช้มือถือก็ปลดล็อกรถได้แล้วนะฮะ ด้านบนมีตัว rack หลังคาให้นะครับ แข็งแรงมากๆเป็นสีเงินนะฮะผมแล้วก็ตัวกระจก Panoramic Glass Roof เนี่ย โอ้โหใหญ่ แล้วโอ้โหใหญ่ไปถึงตอนหลังเลยนะ ที่แบบมันเป็นทำโทนเข้มมานะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีม่านให้นี่ถอยไม้ดูด้านข้างเต็มๆกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ต้องขอบอกว่า กรอบเฟรมเอยมิติเอยเนี่ยเขาพยายามทำให้รถมันดูผู้ใหญ่ขึ้นครับ ดูมิติกำลังโอเคแบบนี้เลยนะครับเห็นนะ แล้วก็ตัดล่างบนเนี่ยให้มันเป็นสีเทานะครับ ถึงแม้ตัวรถเป็นสีเทาแล้วก็ตาม แต่ก็ใช้โครเมียมปัดกึ่งเงาสวยๆแบบนี้เลยชายล่างก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับทำให้ตัวรถมันดูเต็มขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ สวยมากๆเลย แล้วก็เนี่ยเห็นป่ะยางหลังมิติเดียวกันเลยนะครับ 245/45 R19 ช่องชาร์จแบตจะอยู่ทางด้านแก้มขวาหลังนะครับ กดปุ๊บนี่จะเด้งออกมาแบบนี้เลย มีไฟแสดงสถานะให้รองรับ AC แล้วก็ DC แบบนี้กับแบตเตอรี่ 66.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ที่เขาชาร์จ AC เนี่ยได้ 11 กิโลวัตต์ แล้วก็ DC เนี่ยสามารถชาร์จได้สูงสุด 130 กิโลวัตต์ 10% ถึง 80% หรือ 30% ถึง 80% อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ เขาเคลมไว้ว่าสักประมาณ 32 นาทีครับ ก็ถือว่าโอเคกับ range ระยะทางต่อการชาร์จ 1 ครั้ง 430 ถึง 470 ตามมาตรฐาน NEDC กับ WLTP นะครับ แต่เดี๋ยวไว้เราทดสอบให้ดูว่าจะกินขนาดไหนนะ แล้วก็ตรงนี้มีตัวปลดล็อกสายชาร์จ อันนี้ผมชอบนะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดตู้ชาร์จมีปัญหาหรือว่าแบบมัน connect ไม่เจอระบบนะครับ เราสามารถกดปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลย แต่ที่จริงในหน้าจอก็มีให้เช่นเดียวกัน ชุดโคมไฟทางด้านหลังนะครับ ออกแบบมาลวดลายคือสวยมากๆ แล้วก็มีมิติมีทำลวดลายแบบนี้ แล้วก็เส้นยาวแบบนี้เลยนะครับ เป็น Full LED เลยก็ว่าได้ มีไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟถอย มิติต่างๆ เนี่ย โอ้โห ทำให้ตัวรถมันดูซิ่งมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดโคมไฟนะครับผม rear spoiler ทางด้านหลัง หรือว่าการออกแบบ diffuser เนี่ยให้มันเหมือนมีปลายท่อนะครับผมแล้วก็ส่วนต่างๆ เห็นป่ะทำมาเป็นดำ gloss แบบเนี้ยโหโคตรหล่อเลย เซ็นเซอร์ด้านหลังครับ 1 จุด 2 จุด 3 จุดนะครับ ฝั่งละ 3 รวมเป็น 6 เนาะ และโลโก้ค่อนข้าง plain เลยก็คือมีแค่ iX1 แล้วก็ฝั่งนี้เป็น eDrive 20L เท่านั้นเอง ก็กล้องอยู่ตรงนี้ มีใบปัดน้ำฝนให้เบรกดวงที่ 3 นะครับ แล้วจะให้ดูที่เก็บสัมภาระทางด้านหลังนี่เขาจะแยกเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะครับ มีม่านบังสัมภาระให้ตามปกติ พวกนี้ถอดออกได้นะครับ แล้วก็ให้ดูที่เก็บทางด้านหลังโว้ว มีอีกช่องหนึ่งสล็อตหนึ่งตรงนี้นะครับเพื่อเก็บของ แล้วก็เนี่ยเห็นปะยกขึ้นออกได้ เพราะว่าเอาจริง ที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายของ BM หลากหลายรุ่นนะครับ เราสามารถดึงไอตัวแผ่นเนี่ยออกไปได้นะฮะ นอกจากนี้สามารถพับเบาะได้ มาดูผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ผมมิติความสูงเนี่ยอาจจะไม่สูงมากมายนะเมื่อกับเทียบกับผมสูง 174 นะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่พอมันเป็นรถทรง SAV อะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิด คือเปิดท้ายอัตโนมัตินะได้หลากหลายได้kick sensor ได้อะไรเต็มไปหมดเลยครับ เห็นไหมพอเปิดเนี่ยระดับความสูงมันสูงมากๆครับ แล้วก็เวลาถ้าเรา เข้าที่จอดรถนะครับ อาจจะต้องปรับระดับจากที่ในจออะไรอย่างนั้นเนาะมีตัวปุ่มที่ปิดนะครับผมแล้วก็ปุ่มปิดเพื่อล็อกนั่นเองครับอ่ะเราลองระบบการหนีบก่อน ปึ๊บ อ๋อประมาณหนึ่งนะครับ พอหนีบปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็เราจะลองถึงตัวที่เป็นหนีบทางด้านบนนะครับ ดูว่าจะมีตัวกันกระแทกหรือเปล่านะฮะ อ่ะ ปึ๊บ มีนะครับ มีทั้งเปิดทั้งปิดเนาะด้านบนนะครับ ก็ปุ่มล็อกรถปิดฝาท้ายนู่นนี่นะฮะ การเก็บงานรายละเอียดถือว่าทำมาได้ดีไม่น้อยเลยนี่เห็นปะเก็บมาเนียบเลยนะครับ ม่านตรงนี้ 1 ชิ้นถอดออกได้ตามปกตินะครับ แล้วก็มีตัวไม้เผื่อฉุกเฉินนะ ตอนนี้เราก็ถอดม่านออกมาแล้วนะครับ เวลาเอาม่านออกเนี่ยเพื่อนๆต้องดึงเข้าหาตัวแล้วตบนะฮะมันถึงจะหลุดออกมาแบบนี้เลย จะให้ดูมิติภายในทางด้านหลังเมื่อเราพับเบาะครับ โห กว้างมากๆ แต่ว่าองศาของเบาะผู้นั่งตอน2นะครับ มันอาจจะไม่ได้ แฟลตไปเลยนะครับ แต่ก็วางพอวางของได้ด้วยการออกแบบของฟองน้ำที่มันนั่งแบบพยายามเซตให้นั่งสบายอ่ะ มันก็เลยเชิดๆแบบนั้นนั่นเองครับ โอเคนะ ทางด้านหลังโอ้โหแล้วดูตัวกระจก การรูปของเขา ยาวแบบนี้เลยนะครับ มาดูผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เปิดปุ๊บนี่แบบนี้เลยประตูองศาเปิดได้ค่อนข้างกว้าง กว้างแบบนี้เลยนะแล้วก็เนี่ยบานกระจกบางกระจกการเก็บเนี่ยหุ้มหนังมาหมดเลยนะครับ เดินได้อย่างนี้มือเปิดประตูนะครับ ชุดลำโพงเนี่ย งานที่ดีเวลาลูบมันจะไม่บาดมือนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งชุดลำโพง กระจกออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ แล้วก็ที่พักแขนตรงนี้ใหญ่การออกแบบเนี่ยเห็นไหมเป็น X1 รุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับที่วางแก้วไซส์ใหญ่แล้วก็ที่วางของนะมาดูด้านข้างนี้เนี่ยที่ล็อกเด็กเหมือนเดิมครับ ต้องเสียบแล้วก็บิดนะครับ การซีลเนี่ยมันจะลงมาถึงทางด้านล่างตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะไม่เลอะมากสักเท่าไหร่นะตัวเบาะนี่มีความหนานุ่มครับผมแล้วก็โทนสีเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับที่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นเบาะสีดำคันขาวจะเป็นเบาะดำนะแล้วก็เนี่ยมี ISOFIX ให้ทั้งทุกตำแหน่งนะครับแล้วก็เนี่ยตัวเชือกที่ดึงเพื่อ พับเบาะแบบนี้เร็วๆนะครับ ยกขึ้นอุ้ยเบาะเบานะ ไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับนี่แบบนี้ปรับได้หลากหลายระดับนะครับผมแล้วก็เอียงได้เยอะมากๆแล้วก็ทางด้านนี้จะมีช่องแอร์ให้นะครับเสียบ USB แล้วก็ที่วางของอุโมงค์เนี่ยเห็นปะประมาณนี้สามารถนั่งได้ 5 คนมาเรามาดู ทางด้านหลังกันนะครับกับมิติฐานล้อเนี่ย 2,802 มิลลิเมตรจะเห็นได้ว่าค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่ อึ๊บอุ้ยก็ผิวสัมผัสเนี่ยค่อนข้างดีครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเขาปรับของตัวเบาะเนี่ยมาเกือบประมาณโค้งเสาบี้ละแต่เพื่อนๆเห็นไหม ระยะฐานล้อมันยาวมากจริงๆนะแล้วก็ legroom หรือ knee room นะครับยังเหลือเยอะแบบนี้เลยและที่สำคัญครับเพื่อนๆเห็นตัวเบาะผู้นั่งตอนหลังไหมมันเอนไปได้เยอะมากๆครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้ตัวสายมานะครับทั้ง3ตำแหน่งเลยคือเพื่อนๆสามารถดึงกรึบแบบนี้แล้วก็โยกมาแบบนี้เพื่อพับเบาะได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับจะแยกเป็น1ตำแหน่ง1ตำแหน่ง1ตำแหน่งแบบนี้เลยนะครับเพื่อขนของเนี่ยอันนี้เป็นระดับแรกนะครับแล้วก็ ยกอึ๊บแล้วก็ดันโอ้ได้แบบหลากหลายตำแหน่งมากนะครับเนี่ยจนถึงเอนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นแรกของ BMW เลยก็ว่าได้ที่มีกระจก Panoramic Glass Roof นะครับก็คือเขามีม่านให้จนมาถึงหัวผู้โดยสารตอนหลังเลยนะคือมันอาจจะไม่ได้กว้างมากครับแต่ว่าความยาวเนี่ยยาวแบบนี้เลยนะจนแบบ โครงเสา C เลยนะครับมีที่จับมีไฟให้เป็นทัชสกรีนหมดเลยนะครับที่แขวนของกระจกบานใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ด้วยการออกแบบใน X1 เนี่ยรหัสตัวถัง U11 แบบนี้นะครับก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ที่เราสามารถสอดมือแบบนี้ได้แล้วก็จับแบบนี้ได้อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะผมว่าเดี๋ยวอาจจะมีแบบพวก accessory ที่เป็นม่านให้นะครับแต่บอกได้เลยว่าเมื่อตอนหลังนั่งสบายนะเนี่ยองศาเพื่อนๆดูดิหัวหมอนก็นิ่มตัวเบาะมันอาจจะแบบตึงๆนิดนึงนะแต่ว่าสัมผัสแรกเนี่ยคือแบบฟองน้ำเขาเซ็ตมาดีอ่ะ ผมหนัก 95 อย่างเงี้ยนั่งลงมาแล้วคือแบบอยู่แล้วมันแบบ ซับดีเลยนะครับแล้วเราลองวางแขนให้ดู นี่ แบบนี้นะครับก็โอเคนะอิง มันไม่ได้อิงตามสรีระในการเอียงขนาดนั้นนะครับจะเป็นระดับที่ปรับลงมาแล้วมันแบบขนานไปกับตัวเบาะแบบนี้เลยนะครับแล้วเราสอดขาเนี่ยผมบอกว่าที่นั่ง โอเคทุกตำแหน่งเลยนะฮะแล้วก็รองรับเกือบถึงข้อพับผมแบบนี้คือมันอาจจะไม่ได้มีที่ปรับของตัวพนักพิงนะครับอยู่ทางด้านบนหรือด้านข้างนะจะเป็นสายก็ดึงข้างๆนะครับแล้วก็ ปึ๊บ มันอาจจะติดนิดนึง เพราะว่าฟิตนะ อันนี้ระดับแรกนะครับ อันนี้ระดับ 2 แล้วก็ระดับ 3 แล้วก็ระดับ 4 นี่เห็นไหมเอียงได้เยอะมากๆครับโหตอนหลังนี่ สมกับเป็น long wheelbase เลยนะครับ ที่มีรหัสตัว ข้างหลังซีรีส์นะครับว่าเป็น L นั่นเองครับโอ้ ใช้ได้เลย ผู้นั่งตอนหน้าฝั่งซ้ายชึบ นี่ ก็งานเก็บมาเนี้ยบเหมือนเดิมครับผม Ambient Light Trim ของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือน dot นะครับ ลำโพง Harman ที่วางแก้วน้ำแผ่น plate นะครับผมแล้วก็การปรับไฟฟ้าได้หลากหลายทิศทางเอนยกขึ้นได้นะครับเลื่อนหน้าถอยหลังได้หลากหลายทิศทางเลย แต่ว่าตรงนี้อาจจะดึงที่รองต้นขามาไม่ได้นะครับ ส่วนอื่นๆ support มาดีแน่นอนเห็นป่ะ bucket seat ปีกทางด้านไหล่นะครับผมแล้วก็หัวหมอนมีเจาะรูระบายอากาศแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ trim เนี่ยจะเป็นสีเทา ปัดเงานะมีไฟ ambient light อยู่ตรงนี้ แล้วก็ทางด้านล่างจะเป็น dot อย่างที่ผมบอกไปเนาะ แล้วก็ดูกล่องเก็บของหน่อย ไม่มีไฟให้นะ แต่ว่าเป็น soft แบบนี้เลยนะครับ มีไฟสร้างบรรยากาศทางด้านล่าง ช่อง Power 12 โวลต์นะครับ ที่วางแก้วน้ำแล้วก็ Wireless Charging ของเขานะ ที่มีไฟ ambient light สร้างบรรยากาศตรงนี้ ที่วางของทางด้านล่างเป็น Double Layer นะครับ ในเหมือนกับใน X1 หลากหลายรุ่นนะ แล้วก็นี่ กดปุ่มเพื่อเปิดที่เก็บของนะครับ แล้วก็เกียร์ของเขาระบบช่วยถอยจอด My Mode ปรับค่าของตัวรถ Auto Hold มีให้ตามปกติเลย Volume แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินนั่นเองครับ แล้วก็ทางด้านล่างตรงนี้มีช่อง USB Type C ให้อีก 2 สล็อตโอเคฝั่งผู้ขับขี่นะครับ นี่งานเก็บรายละเอียดแบบนี้มีปุ่มล็อกให้อยู่ทางด้านนี้นะครับ เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะ ปุ่มปรับกระจกนะครับ ปุ่มล็อกกระจกอยู่ตรงนี้เนาะแล้วปุ่มเปิดไฟท้ายอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ มีที่วางแก้วน้ำตามปกติ แล้วก็การที่ปรับ Memory Seat เหมือนใน iX เหมือนใน X1 รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็ set seat อยู่ตรงนี้ การปรับนู่นนี่หลากหลายทิศทาง แต่ก็ไม่ได้มีที่รองต้นขา ยาวปรับได้อะไรนะครับ แต่ก็น่าจะนั่งสบายอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ผมแป้นเบรกแป้นคันเร่งเป็นแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็การปรับไฟหน้าจะอยู่ทางด้านนี้ ทางด้านบนก็จะมีพวกหุ้มหนังต่างๆ นานานะครับ ผมมีตัวที่เป็น Head Up Display มาให้ แล้วก็จอรุ่นใหม่ของเขาที่เป็นขนาด 10 นิ้วกว่าๆทั้ง 2 จอ connect กันนะฮะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยถูกออกแบบใหม่ให้มันมีความกระชับครับ แล้วก็การจับขับขี่เนี่ยคือสบายแน่นอน แล้วก็การปรับโหมด Active ให้มีมาให้ด้วยนะ นี่แต่ว่าตัวแป้น Paddle Shift อะไรไม่มีนะครับ โอเคเลยนะฮะ Connected Drive Store ตัวนี้เราสามารถอัปเกรดเป็น Professional ได้นะครับ มี Apple CarPlay มีตัวระบบ Air ต่างๆ นานานะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามีปรับ Seat Comfort อ๋อ Memory Seat เฉพาะได้ Driver มีแค่นี้เองนะครับ แต่ว่าอาจจะปรับพวกระบบเป่าลมร้อนลมเย็นอะไรไม่ได้นะฮะ โอเคเลยนี่มี Driver Record ด้วยนะครับ ขอดูกล้องหน่อยสิว่า ปึ๊บ นี่กล้อง 360 องศาของเขานะครับ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ดู Panorama Assist View นี่ระบบ Search ที่จอดรถให้นะครับ และที่ผมชอบเลยคือการที่ตัวจอเนี่ยเขาจะแบ่งคีย์ลัดออกมาให้มีเกี่ยวกับเรื่องปรับแอร์อยู่ทางด้านล่าง แล้วก็ตัว คีย์ต่างๆเนี่ยอยู่นี้ Navi Built-in ด้วยนะ เพราะว่าในรถของ BMW เนี่ยเขาใส่ตัว AI Learning มาครับ เวลาเพื่อนๆคำนวณระยะทาง หรือว่าส่งจาก Google เข้า map ของ My BMW เนี่ยเขาจะคำนวณให้เราเลยว่าตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงขับไปยังไง เพราะว่า เขาจะคำนวณเส้นทางแล้วก็ปรับระดับของตัวช่วงล่างเนี่ยให้ support ก่อนที่เราจะเจอสภาวะถนนนั้นๆ อันนี้คือผมชอบมากนะฮะ นี่แล้วก็แอร์นะครับผม แล้วก็ทางด้านบนกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มีปุ่ม SOS ให้ แล้วก็ไฟเฟยนี่ม่านปรับ จากตรงนี้นะครับผม แล้วก็ที่เปิดไฟทางด้านในตรงนี้ โอเค แต่ผมชอบเกี่ยวกับพวกเรื่องพวงมาลัย การออกแบบดีไซน์ต่างๆนานานะครับ มันมีความกระชับขึ้นแล้วเวลาเพื่อนๆขับไปไหนมาไหนเนี่ยโหผมว่ามันสนุกแน่นอน